สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming ไกด์นี้เป็นของด่าน SV-6 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่นระดับยากนะ บอสจะโจมตีไกลขึ้น แล้วก็หนอนโจมตีไกลขึ้นนะครับ ก็ถือว่ายากเลยนะครับสำหรับด่านนี้ แต่ว่าถ้าเราใช้ระเบิดเป็นเนี่ย ก็จะไม่ยากมากโอเคมาดู step กัน โอเคเริ่มมาวาง Vanguard เด้ง DP ก่อนนะครับ
うん。
แล้วก็ sniper มายิงหนอน
してていい
เดี๋ยวผมจะใช้ยิงเดี่ยว 2 ตัว
こっち来て。狙って。
แล้วก็ AOE ตัวหนึ่งนะ เพราะว่าระยะโจมตีมันไกลนะครับ
来やがったぜ。承知した。
ช่วงแรกไม่มีอะไรมาก คราวนี้เดี๋ยวผมวาง Silver Ash นะครับ
私は
มาชาร์จ skill
りんごちゃん、
ถ้าใคร DP เด้งช้าเนี่ย
今日もよろしくね。
อาจจะข้าม Silver Ash ก่อน แต่คิดว่าน่าจะเด้งทันนะ น่าจะเหลือเฟือ คราวนี้สังเกตซ้ายบนนะครับ พอมีหมาวิ่งมา
絶対許しません。
วางระเบิดเลย จะวางทั้งหมด 3 อันนะครับ 1 2 แล้วก็อันที่ 3 วางตรงนี้นะครับ
りんごちゃん、今日もよろしくね。
แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา medic ตัวหนึ่ง
治療してほしいやつは。
มารอ heal เจสสิก้านะครับ เดี๋ยวเจสสิก้าจะโดน damage อันนี้ตัวสแกน 2 ตัวนะครับ ตัวแรกมันจะไถ 3 อันด้านล่าง แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะไถที่เราเพิ่งวางไป 3 อัน คราวนี้ให้เรารีบวาง 2 อันนะครับ ที่อยู่ด้านบนเนี่ย
絶対許しません。
ทันทีเลยนะ หลังจากที่มันโดนไถ
本気でいくよ。
แล้วก็วาง 3 อันนะครับ อันที่ 3 วางตรงนี้แทนนะครับ อันนี้ต้องรีบวางต่อเนื่องเลย
絶対許しません。
จริงๆ อันที่ 3 นี้มันยังไงก็ระเบิดไม่ทัน เดี๋ยวต้องเอากาเวลไปบล็อก บอสมาละ เดี๋ยวผมจะวางระเบิดด้านล่างรอบอสนะครับ คืออีกนานเลย รอบอสมาเหยียบ โอเค มาละ 1 ไถไปนะครับ
何やってんだ。
แล้วก็อันที่ 2 คราวนี้ผมจะเอากาเวลมาบล็อกแป๊บหนึ่งให้ระเบิดอันที่
いい場所ね。
3 เนี่ยมันทำงานก่อนนะครับ ให้มันชาร์จทัน โอเคชาร์จทันละ ปล่อยมันเดิน มาเหยียบ 3 อัน
手加減はしませんよ。
บึ้มเรียบร้อย ไม่มีตัวสแกนละ อันนี้ผมจะขาย medic ตัวนี้ทิ้ง เดี๋ยวเอาไว้ลงใหม่
何すりゃいいんだ。
จริงๆตัวของเมย์นี้อาจจะเปลี่ยนเป็น medic แทนก็ได้นะ ผมลืมเปลี่ยน
狙っ
อามิยาก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน โอเค คราวนี้มีตัวสแกนมา เราจะเปลี่ยนจากวางระเบิดนะครับ
本気でいくよ。
เอา Defender มาบล็อกแทนนะครับ
オラオラ。
แล้วก็เอา medic เนี่ยมาคอย heal
絶対許しません。
持ちこたえてください。
แล้วก็เอากาเวลนะครับ มาล่อบอสนะให้บอสมายิงกาเวลแทนนะครับ
いい場所ね。
อันนี้เดี๋ยวผมวางระเบิดเรื่อยๆเลย
絶対許しません。
ถ้ากาเวลตายก็เอา Defender หรือตัวอะไรก็ได้นะครับ มาช่วยล่อก่อน ตรงนี้บอสโจมตีไม่ถึงข้างบนละ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหา ผมวางเมย์มาช่วยทำ
ここだよ。うわ、みんなこっち来て。うわ、
damage มีระเบิดนี้ผมวางช้าไปหน่อย ทันไหม น่าจะยังทัน โอเคบึ้ม แล้วก็เดี๋ยวผมเอากาเวลมาล่อเหมือนเดิม ตอนนี้ผมรอ
絶対許しません。
cooldown ของ Medic นะครับ อันนี้คือผมพลาดเอง
世は無常の風よ。
จริงๆผมต้องเปลี่ยนนามยะเป็น Medic นะ ต้องใช้ Medic 3 ตัวนะครับ เพื่อความชัวร์ แต่ไม่เป็นไร เราก็เอา Defender นะครับ
絶対許しません。
มาล่อเป้าไปเรื่อยๆ โอเค Medic มาแล้ว เดี๋ยวผมจะ ถ่ายเจสสิก้าทิ้ง วาง Medic มา heal ซิลเวอร์แอด
治療の準備だ。
อ่ะ ลืมไป
ここにいたのね。
บอสมันจะไปยิง Medic นี่หว่า <laughs> โอเค บอสตายพอดีก็เดี๋ยวเอากาเวลมาวางแทงก็ได้ลืมนะครับเมื่อกี้ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรยากละ
グムがやる、グムがやるよ。
ผมวางระเบิด3อัน เดี๋ยวรอมันชาร์จก่อน คือต้องมี Medic heal นะนี่ขนาดโคล่ายังเจ็บนะครับบอกเลย
ここが僕のホームだよ。あなたのお薬です。受け取ってください。
ตีแรงมากครับ เราโดนลดกรอบด้วยแหละ เรื่องของเรื่อง เคชาร์จเสร็จหมดละ
救急箱の用意はできています。
ก็ปล่อยให้มันเดินมา ให้มันมาเหยียบระเบิด3อันที่เราวางไว้นะครับ ก็ผ่านละ ด่านนี้ค่อนข้างยากนะครับ ลองไปปรับดูนะ ผมคิดว่าวิธีนี้
狙って
ง่ายสุดเท่าที่ผมจะนึกออกแล้วจริงๆนะครับ หวังว่าจะช่วยได้ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับ
目標は
ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า
あくまで頂点です。
สวัสดีครับ
こんな道半ばで立ち止まるわけにはいきません。